คลิปนี้จะพามาดูอีกหนึ่งความสามารถใหม่ที่ผู้พัฒนาแอปมีการปรับปรุงเพิ่มเติมจากเดิมที่มี นั่นคือการปรับปรุงการทำงานของ ChromaKey หรือความสามารถในการตัดฉากหลังสีเขียวให้ดีขึ้น มาดูกันครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้าง อันดับแรกนะครับก็นำไฟล์วิดีโอ background ที่จะใช้ลงมาวางไว้บนไทม์ไลน์ก่อนครับ ตัวอย่างนี้จะใช้ background ให้ดูเปรียบเทียบ 2 อันนะครับ เสร็จแล้วก็นำไฟล์ที่เป็น Green Screen ลงมา วางซ้อนทับไว้ที่ layer บนได้เลยครับ Green Screen นี้ผมก็โหลดมาใช้เพื่อเป็นตัวอย่าง หากเพื่อนๆอยากจะโหลดมาลองทำดูบ้างเนี่ยก็ผมนำลิงก์มาแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับ วางเรียบร้อยแล้ว ก็ double tap เข้าไปที่หน้าปรับแต่งได้เลยครับที่ layer Green Screen ที่เมนู Color and Effects นี่นะครับ จากนั้นก็ให้เราเลือกเมนู Key ที่อยู่ด้านบนขวามือตรงนี้ จะเห็นว่าเวอร์ชัน 2.4 นี้ ตรงนี้จะเหลือแค่ 2 เมนูนะครับ คือ ChromaKey และ Luma Key ตัวอย่างนี้เราจะใช้ ChromaKey นะครับ ก็แตะเลือกที่ ChromaKey จะเห็นนะครับว่าฉากหลังสีเขียวถูกตัดออกไป แต่เราจะเห็นคนในส่วนของลำตัวเนี่ยโดนลบออกไปด้วยนะครับ บางส่วนบริเวณแถวๆนี้ เราจะแก้ด้วยวิธีนี้ครับสำหรับการตัดฉากหลัง ให้แตะตัวดูดสีตรงนี้ แตะค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากมาวางบนฉากสีเขียวที่เราจะตัดแบบนี้ เห็นไหมครับว่าตัวคนไม่โดนตัดออกแล้ว ตัดออกเฉพาะสีที่เราเลือก แต่คราวนี้ลองสังเกตดูนะครับว่าบริเวณขอบๆของวัตถุเนี่ยมันยังดูคมและแข็งทำให้การตัดฉากหลังของเรานั้นดูไม่เนียนเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูวิธีการแก้ขอบคมนั้น อยากให้ทุกคนมาดูตรงนี้ก่อนครับ ที่แอปเพิ่มเข้ามาในเวอร์ชัน 2.4 นี้ เพื่อให้เราดูเป็นแนวทางในการตัดฉากหลังได้ง่ายขึ้น นั่นคือเมนู Show Mask ที่อยู่ตรงนี้ เมื่อเราแตะเลือกเนี่ยวัตถุก็จะแสดงเป็นสีขาวแบบนี้ครับ สิ่งที่เราจะทำก็คือให้เราไปที่เมนูด้านข้างตรงนี้ เพื่อให้สีขาวที่อยู่ในวัตถุแสดงผลได้เต็มพื้นที่มากที่สุด จุดไหนที่เป็นสีดำนั่นคือจะไม่แสดงผลให้เราเห็น เราก็ต้องปรับให้เป็นสีขาวนะครับ อันนี้หมายถึงตัววัตถุที่เราต้องการให้แสดงผลนะครับ ก็ประมาณนี้ กลับมาในส่วนของการปรับความคมและดูแข็งที่บริเวณของขอบวัตถุกันนะครับ เราจะปิด Show Mask ก่อน ทีนี้ลองดูบริเวณขอบของเส้นผมครับ หรือบริเวณโดยรอบของวัตถุ มันจะดูมีความคมและแข็งกระด้างอยู่นะครับ ดูชัดๆตรงนี้อีกทีครับ บริเวณขอบของเส้นผม วิธีการทำก็คือให้เรามาที่เมนู Edge Blur Radius ตรงนี้ แล้วค่อยๆ ปรับเลื่อนดูทีละนิดทีละนิดครับ จะเห็นว่าขอบมันจะเริ่มดูฟุ้งๆนะครับ แล้วก็ดูนุ่มขึ้น เมื่อปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วลองแตะเล่นดูครับ เพื่อเช็คดูภาพรวมอีกที เท่านี้งานของเราก็ดูเนียนแล้วครับ ส่วนเมนูที่อยู่ถัดมาด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็เป็นการแต่งสีให้กับวัตถุนะครับ ก็ลองปรับดู ปรับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้การตัดฉาก green screen ที่เนียนๆและดูโปรแบบนี้นะครับ โอเคครับ แล้วนี่ก็เป็นคลิปที่มาอัปเดตการเปลี่ยนแปลงของ LumaFusion ในเวอร์ชัน 2.4 นี้ในเรื่องของการตัดฉากหลังที่เป็นสีเขียวออกนะครับ หรือเมนู ChromaKey นะครับที่มีการปรับเปลี่ยน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับที่ใช้แอป LumaFusion ในการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือเพื่อนๆที่ใช้แอปเป็นอยู่แล้วนะครับ และถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกด Subscribe กดปุ่มติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ